ประธานนะครับพี่ติ่งของเราเองและก็กรรมการชมรมเสริมสวยเทศบาลทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับวันนี้ก็ได้มาพบปะกันอีกครั้ง ที่ออกหน่วยร่วมกันเลยนะครับเพราะว่า ก็มีเงื่อนไขของภาวะโควิดนั่นแหละนะฮะแต่ตอนโควิดจะกลับมาอีกแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สถานการณ์ 66เหรออ๋อของปีงบประมาณ66นี่นะฮะของปีงบประมาณ66พบเจอกันเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆกันเรื่อยๆเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราเจอกันทีมีแต่งานประเพณีงานกิจกรรมของหน่วยเนี่ยไม่ค่อยมีงานประเพณีเนี่ยเจอกันก็ต้องโทรเรียกกันมาถ่ายรูปบ้างนะฮะโทรเรียกกันไปถ่ายรูปบ้างนะครับงานของหน่วยเราอาจจะไม่มีรมเสริมสวย ได้ช่วยก็คงจะเป็นกิจกรรมหลักๆไม่ว่าจะเป็นการออกหน่วยออกทำกิจกรรมเพื่อสังคมนี่แหละการออกหน่วยต่างๆไม่ว่างานผู้สูงอายุเองไม่ว่างานของสาธารณสุขจังหวัดความอนุเคราะห์ได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมนะครับในทุกครั้ง ไม่เคยบกพร่องเลยนะครับขอความร่วมมือไปเนี่ยได้ครับรับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับอย่างกิจกรรมของเราที่ทำของชมรมของผู้สูงอายุเอง และสูงอายุ แล้วก็สถานที่ผู้สูงอายุที่เราจะไปจัดนะครับตอนนี้เรามีสถานที่ที่เป็นรูปร่างชัดเจนแล้ว จริงๆชื่อยาวมากนะฮะศูนย์ จำชื่อยาวมากจริงนะฮะ อนุบาลไพโรจน์นะครับ นี่ ต้องเปิดโพยเลยนะฮะศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
สวยค่ะของเรา
อยู่ตรงข้ามโรง
สวยค่ะ ใกล้บ้านพี่ พี่ผ่านอยู่ทุกวันสวยค่ะ
อ๋อใช่ผ่านเกือบทุกวันพี่นี่ครับพี่ในการผ่านเกือบทุกวัน
ค่ะ ใกล้บ้านพี่เนาะ
ใกล้บ้านเลยเดินมาก็เจอแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไพโรจน์ แล้วตรงนั้นจะมีห้องประชุมขนาดใหญ่ผมว่าใหญ่กว่าห้องนี้เนี่ย ใน3 เท่า 4 เท่าได้คนได้ประมาณ 600-700 คนผมว่านะ 600-700 คน แล้วก็มีห้องทำกิจกรรมอีกมากมายในศูนย์ตรงนั้นมีห้องทำกิจกรรม สำหรับผู้สูงอายุอีกมากมายห้องเล็กห้องใหญ่ห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมเล็กมีหมดขนาดเข้าไปดำเนินกิจกรรมเข้าไปในการวางรูปแบบว่าเราจะทำแบบไหนบ้างนะครับก็จะมีหมอคุณหมอเนี่ยมาประจำแต่จะประจำ ในบางวันในเบื้องต้นนะฮะบางวันแต่ระบุชัดเจนนะวันนี้แหละคุณหมอจะเข้าอะไรต่างๆนะครับจะมีห้องใหญ่ขนาดใหญ่เพราะว่าที่ศูนย์แพทย์ของวัดเหนือเนี่ยห้องกายภาพกับแพทย์แผนไทยมันเล็กถ้าทุกท่านเคยไปก็จะเล็กแต่ตอนนี้จะทำขนาดใหญ่มากนะครับจะทำเป็นศูนย์หลักเลยว่าจะเป็นกายภาพแพทย์แผนไทยแล้วก็จะ เอาเครื่องไม้เครื่องมือที่มี ที่ทันสมัยมามากขึ้นในการ support ในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของกายภาพกับเครื่องแพทย์แผนไทยด้วยนะครับ อย่างการประชุมต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเดินขึ้นสูงเราเดินแค่ชั้นเดียวเนี่ยก็เจอห้องประชุมแล้ว ชั้น2เรามีลิฟต์ให้นะมีลิฟต์ให้ผู้สูงอายุนะครับผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นศูนย์หลักในการที่ทำกิจกรรมของผู้สูงอายุเลย แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เลยนะว่าเราจะ จัดอบรม ผู้สูงอายุเหมือนเป็นคอร์สเลยฮะคอร์สว่าผู้สูงอายุจะต้องเข้ามาร่วมอบรมเนี่ยไม่ต้องขาดไม่เกินต้องเข้าเรียนไม่เกิน 80% อะไรอย่างนี้เลยนะฮะแล้วจะเป็นอาคารที่ทางกองสาธารณสุขดูแลรับผิดชอบเองสบายแล้วเรานะครับขอแค่กองสาธารณสุขก็พอกันเองทั้งนั้นนะครับเอามาใช้นะครับแล้วก็คิดว่าตรงนั้นจะเป็นจุดหนึ่งทำให้ในการพัฒนาศักยภาพในเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ย เริ่มกิจกรรมผู้สูงอายุคือพุธที่2ของเดือนมกรา นะพุธที่2ของเดือนมกราก็จะไปทำกิจกรรมที่ตรงนั้นเลย แล้วก็เรียนเชิญก่อนทางการของพี่ติ่งแล้วก็ชมรมเสริมสวยนะฮะพุธที่2ของเดือนมกราเลย วันที่11นะครับตรงนั้นนะครับพุธที่2ของเดือนมกรานะครับแล้วเป็นกิจกรรมของเราเองนะครับของสอนรามเองหัวหน้าสอนรามเองก็จะมีแผนในการลงในกิจกรรมในปี2500ปีปฏิทิน2566ชัดเจนนะครับทีนี้ก็คงจะเต็มรูปแบบแล้วล่ะนะครับก็ต้องขอความอนุเคราะห์ชมรมเสริมสวยในการเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นการต่อเนื่องจากเดิมแหละน่าจะเป็นการต่อเนื่องจากเดิม อันนั้นคือแจ้งให้ทราบก่อนว่าต่อไปเราจะเป็นอย่างแบบไหนจะทางในเรื่องสถานการณ์ควบคุมโรคมาจริงๆอย่างที่ผมได้นำเรียนนะว่าโควิด